สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลทุกท่าน คลิปนี้นะคะเป็นคลิปพิเศษนะคะ อาทิตย์ได้มีการย้ายเป็นเทวีโชค เข้าสู่ราศีธนูนะคะ ส่งผลอย่างไรนะคะกับราศีของคุณบ้าง คลิปนี้ก็เป็นการทำนายรวมนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นดึงดูดพลังงานดีๆไปจากคลิปนี้นะคะ ถ้าต้องการการทำนายที่แม่นยำมากกว่านี้ในรายบุคคล แนะนำให้ดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ส่วนใครนะคะต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้ม หรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซี หรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือ หรือสนใจในเรื่องของชื่อมงคลเสริมดวงนะคะ สามารถติดต่อสอบถามมาตามรายละเอียดด้านล่างได้เลยนะคะ ส้มฝากกด subscribe นะคะ ฝากกดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมาด้วยค่ะ ในทางโหราศาสตร์ไทยกันก่อนนะคะ ในช่วงตั้งแต่วันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ไปจนถึงวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หนึ่งเดือน นะคะ ประมาณ หนึ่ง เดือนตรงนี้นะคะ ที่อาทิตย์นะคะ จะได้มีการย้ายนะคะ ไปสู่ราศีธนูนะคะ และอยู่ในเรือนชะตานะคะที่เรียกว่าเรือนสหัชชะของชาวตุลนะคะ เรือนสหัชชะนะคะ เกี่ยวข้องกับในเรื่องของเพื่อนฝูง ญาติพี่น้อง การสื่อสารและการเดินทาง นะคะ การเข้าสังคม ต้องบอกแบบนี้นะนะคะ เอ่อ การอยู่ในสังคม อ่า เพราะฉะนั้นนะคะ อาทิตย์เนี่ยคือความดวงเลิศ ความสดใส อาทิตย์คือชื่อเสียง อะไรใหม่ๆความดวงเลิศ ความสดใส นะคะ แล้วก็อย่างที่บอกไปนะคะว่าเกี่ยวกับในเรื่องของอาจจะเป็นบางคนอาจจะเป็นได้มีรถใหม่บ้านใหม่หรือได้รับโอกาสงานเงินก้อนใหญ่ สำหรับคราวนี้อาทิตย์ได้ตำแหน่งเป็นเทวีโชค นะคะ บอกเลยว่าสำหรับชาวตุลจะมีผู้สนับสนุนชีวิตนะคะ ที่เป็นเพศหญิงที่เข้ามาเด่นๆในช่วงหนึ่งเดือนนี้ แล้วก็เรื่องเด่นๆที่สุดที่คุณจะได้ใหม่ๆของคุณคืออาทิตย์อะเขามาจากเรือนลาภะ อ่ะมาในเรือนลาภะนะ จากเรือนลาภะเข้าสู่เรือนสหัชชะ เพราะฉะนั้นนะคะ ส้มมองว่าคุณจะได้ลาภอะเป็นในเรื่องของ อ่ารถใหม่ เออที่เด่นสุดเลยนะ ที่เด่นสุดมันคือเรื่องของรถใหม่ ในหลายๆคนชาวตุลอาจจะได้รถใหม่ในช่วงนี้ รอมานาน เออ เก็บเงินรอมานาน เด่นสุดคือเรื่องรถใหม่ และรองลงมานะคะ ก็จะเป็นเรื่องของงานที่จะต้องเดินทาง นะคะ เป็นในเรื่องของงานใหม่ โดยเฉพาะนะคะ ใครที่ทำงานที่เกี่ยวกับการสื่อสาร งานที่เกี่ยวกับการประสานงานนะคะ อาจจะสื่อสารต่อหน้า หรือสื่อสารประสานงานเบื้องหลังก็ได้ นะคะ คุณจะได้งานใหญ่ งานแบบนี้จะได้งานใหญ่ หรืองานเซลล์งานขายที่ต้องเป็นการเดินทาง เป็นงานที่จะต้องเดินทางไปทำงานรับทรัพย์ เป็นระยะใกล้ๆนะ เออ ส้มมองแบบนี้นะคะ เป็นระยะใกล้ๆ อืม ประมาณนี้นะคะ แต่จะต้องมีการเดินทางแน่นอน บางคนอาจจะเป็นระยะไกลก็ได้นะ ส้มต้องบอกแบบนี้นะ นะคะ แต่มันมีการเดินทางรับโอกาสใหม่ๆนะคะ เพราะฉะนั้นก็มีเกณฑ์ นะคะ ที่จะได้รับโอกาส แต่ส้มก็ต้องบอกว่าถึงแม้ว่ามีเกณฑ์คุณก็ต้องดูด้วยนะว่าโอกาสนั้นมันจริงไหม มันดีจริงไหม นะคะ มันก็อาจจะต้องเป็นงานที่ดีเนาะ เออ ใครที่ทำงานนะคะ มาด้วยดี ทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต นะคะ โอกาสที่ได้รับมาก็จะเป็นโอกาสที่ดี ในช่วงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นมีงานมันก็มีเงินตามมา หลายๆคนนะคะ ก็จะ เอ่อ ได้เข้าไปผูกสัมพันธ์กับญาติพี่น้องเพื่อนฝูง ได้ไปพูดคุยเจรจาได้ไปพบปะ นะคะ เป็นช่วงเวลาดีๆแหละปีใหม่เนาะ เป็นของขวัญปีใหม่ บางคนบางคนอาจจะได้รับของขวัญใหญ่อะนะคะ จากเพื่อนฝูงญาติพี่น้อง บางทีเจอกันจับ จับสลากของขวัญอาจจะได้แบบของใหญ่ เออ ประมาณนี้นะคะ ยิ่งถ้าเกิดว่าเป็นการรวมกลุ่มจับสลากนะคะ กับญาติพี่น้อง ถ้าจับของขวัญกับญาติพี่น้องหรือว่ากับ เอ่อ แบบเป็นเพื่อนอะ เป็นเพื่อนสนิทอะไรแบบเนี้ย คุณจะได้รับของใหญ่กว่าคนอื่น ประมาณนี้นะ ในบางคนนะคะ มีเกณฑ์ในเรื่องของ เอ่อ การได้โอกาสงานใหม่นะคะ ในเรื่องโอกาสดีๆอ่ะ ในเรื่องของการงานการเงินนะนะคะ จากบุคคลเพศหญิงที่ใกล้ชิดคุณเป็นเพื่อนคุณหรือเป็นญาติพี่น้องคุณก็ได้ประมาณนี้นะคะ โอเค มาดูกันในเรื่องของไพ่กันบ้างบอกอะไรเพิ่มนะคะ สิ่งสำคัญก็คือที่ส้มจะเตือนก็คือ มันมีไพ่ Page of Swords หัวกลับขึ้นนะคะ คือถ้าคุณยังไม่มั่นใจในอะไรอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจ ให้รับฟังคนรอบข้างและให้ชะลอ โดยเฉพาะถ้ามันเป็นอะไรที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ถูกต้องที่จะทำแม้ว่ามันจะมีเกณฑ์อะไรใหม่ๆแต่มันไม่ถูกต้องในเรื่องกฎหมายไม่ถูกต้องในเชิงศีลธรรมนะคะแม้ว่ามันจะเป็นงานเป็นโอกาสที่คุณรอมานานแต่ถ้ามันเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องให้ชะลอนะคะ เนี่ยค่ะ นะคะส้มมองเห็นนะว่าชาวตุลหลายท่านนะคะถ้าเจออะไรที่มันไม่โอเค เรารู้สึกตัดสินใจไม่ได้คุณจะชะลอ แต่ถ้าคุณทำไปเลยโดยที่ไม่รับฟังใครทำในเรื่องที่มันไม่ดีนะคะเรื่องโชคลาภก็จะหดหายไปด้วยนะคะเนี่ยค่ะ หนึ่งเหรียญ เรื่องโชคลาภจะหดหายไปด้วยนะ เพราะว่าอาทิตย์มาจากเรือนลาภะเนาะ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย อาทิตย์คราวนี้ เขาเขาได้บรรยากาศของความเป็นอาทิตย์อะคือเทวีโชคคือมีความเฟมินีน มีความเป็นผู้หญิงมีความเย็นๆเพราะฉะนั้นถ้าคุณตัดสินใจอะไรด้วยความใจร้อนไม่ดีแน่นอน ถ้ามีโอกาสใหม่แล้วคุณตัดสินใจหาข้อมูลด้วยความใจเย็น ใช้ลักษณะสำคัญจุดเด่นของเพศหญิงคือความใจเย็นในการคิดพิจารณา คุณจะโชคดีมีโชค ในเรื่องของสิ่งใหม่ๆที่คุณทำจะไม่พลาดนะคะ ในเรื่องของโชคลาภในเรื่องของเงินก้อนเห็นชัดเจนที่สุดนะคะก็คือในช่วงต้นเดือนมกรา นะคะบางคนอาจจะมีเงินก้อนมีโชคลาภอันนี้คือไพ่โชคลาภได้ไพ่เงินก้อนหรือเป็นมรดก Wheel of Fortune มีเงินก้อนเข้ามามีความโชคดีเข้ามาอย่างที่บอกนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าตัดสินใจอะไรด้วยความคิดที่ถูกต้องและใจเย็นคุณจะได้รับ คุณจะได้รับในเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องความโชคดีเป็นสิ่งดีงามมากๆนะคะ Nine of Cups และส่วนใหญ่ความโชคดีจะมาจากเลขทะเบียนรถอะ เออเป็นทะเบียนรถเป็นยานพาหนะ นะคะเป็นยานพาหนะที่ เกี่ยวข้อง เหมือนเป็นยานพาหนะที่ อาจจะเคยเกิดเรื่องราวที่มันไม่โอเคนะเคยเคยเกิดอุบัติเหตุหรือมันไม่โอเคอะแต่ว่าเขาจะให้โชคคุณในครั้งเนี้ย เออวิธีสังเกตนะ นะคะเพราะว่าเรือนสหัชชะก็เกี่ยวข้องกับยานพาหนะเหมือนกันเนาะ เนี่ยค่ะเก้าถ้วยไพ่โชคลาภขึ้นมาแรงมากๆเนื่องจากว่า พระเกศก็มีความสำคัญนะ นะคะคลิปพระเกศโซ่เพิ่งทำไปนะ นะคะไปย้อนดูได้พระเกศอยู่ในเรือนชะตาคุณนะเพราะฉะนั้นมันจะส่งเสริมอาทิตย์ก็มาจากเรือนลาภะของคุณเพราะฉะนั้นในเรื่องโชคลาภมีแน่นอน รอรับได้เลย นะคะมีโชคแน่นอนบอกเลย นะคะเพราะว่าขึ้นไพ่เก้าถ้วยนะคะรับพลังงานดีๆไปนะในเรื่องของ โชคลาภนะคะเนี่ยมาจากยานพาหนะจริงๆ The Chariot ยานพาหนะหรือว่ามาจากชาวกรกฎก็ได้ มาจาก Judgment ชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลเป็นผู้หญิงที่พูดเสียงดังมีความรู้ หรือมาจากกลุ่มคนที่พูดเสียงดัง โชคลาภจะอยู่ในนั้นเงี่ยหูฟังให้ดีนะคะ เลขนำโชคนะคะคือ สองหนึ่งห้านะคะสองหนึ่งห้า ขอบคุณชาวตุลมากๆนะคะขอให้ชาวตุลมีความก้าวหน้าสำเร็จในการงานร่ำรวยมีโชคลาภสุขภาพแข็งแรงไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ